นั่นก็คือเบลเยี่ยม
รู้สึกว่า เหมือนอยู่กันน้อยๆแล้วทุกคนต่างคนต่างเหนื่อยแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินเข้าห้องตัวเองอย่างเช่นพี่เป้เพิ่งออกไปใช่ไหมคะพี่เป้ออกไปก็ไม่มีคนมาปลุกเลยละคือพี่เป้อาจจะรู้เบลเป็นคนที่ตื่นสายพี่เป้ก็จะแบบว่าเตรียมอาหารเช้าให้ด้วยคือพี่เป้เขาเป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจแล้วก็ดูแลคนในบ้านทุกคนนะอยากจะขอบคุณพี่เป้ที่แบบคอยดูแลน้องคนนี้ก็ไงก็ขอบคุณมากนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้าใช่ไหมคะก็เรากำลังเข้าคลาสเต้นซุมบ้ากันอยู่แล้วอยู่ดีพี่เจเจคนที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยเขาเดินเข้ามาบอกว่ามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักที่ลดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีก็บอกว่าเดี๋ยวมีอะไรจะมาให้ดูแล้วก็ไปเห็นชุดใส่ทรายอยู่ในนั้นหนูกำลังจะเตี้ยลงค่ะ
<laughs> รู้สึกดีไหมจากเมื่อก่อน
happy มากเหมือนโดนบังคับให้ทำอะไรที่แบบตัวเองไม่อยากทำอะค่ะแค่ซ้อมแบบแต่ละวันมันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะหนักมากค่ะก็เดินลำบากมากเลยไม่คิดว่าแต่ก่อนเดินจะ เป็นแบบนี้ แต่พอออกมาแล้วก็ดีใจแต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่สนุกแล้วค่ะ
ใจเย็นสิลูก
ไม่เอาแล้วไม่อยากทำ แค่นี้พวกหนูก็เหนื่อยกันจะตายอยู่แล้วทั้งฟิตเนสทั้งซ้อมเต้นแล้วให้มาทำอะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้คำพูดที่เบลพูดว่าเหนื่อยอะฮะเบลก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้าใจเบลหรือเปล่าแต่เบลเหนื่อยแต่เบลก็คิดว่าคนที่เข้าใจเบลก็คือคนที่นั่งข้างๆเบลตอนนั้นที่เขาร้องไห้ไปกับเบลว่าเบลรู้สึกยังไงฮะ เรื่องสุขภาพที่ตรวจกับคุณหมอใช่ไหมฮะหนาวไม่ถ่ายแล้วก็ผมร่วงแล้วก็ มาตรวจเลือดตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าเบลเป็นไทรอยด์ แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันอีกแล้วเนี่ย
ที่ถามเนี่ยมีผูกนะผมร่วงไงง่วงนอนเก่งขี้หนาว นั่นแหละอาการของไฮโปไทรอยด์
คุณหมอบอกว่าถ้าไม่รีบรักษาตอนนี้ในอนาคตข้างหน้าตอนเบลแก่ใช่ไหมคะเบลก็อาจจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันเลยก็ได้แล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยหนูว่าว้ายเซ็งตัวเองมาก
และออกกำลังกายมากๆหัวใจเต้นเร็วเนี่ยมันจะขับเกลือคือถ้าเป็นไทรอยด์ต่ำนะฮะเพราะไทรอยด์เนี่ยเป็นอวัยวะที่สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนในการเผาผลาญพลังงาน ถ้า ไทรอยด์ทำงานน้อยการสร้างฮอร์โมนก็ย่อมน้อยการเผาผลาญพลังงานเขาก็น้อยกว่าคนปกติการลดน้ำหนักเขาก็ย่อมสู้คนอื่นไม่ได้ควรจะรักษาเขาเพราะเขาจะได้เข้ามาสู่เป็นคนปกติทัดเทียมคนอื่นแต่การรักษาไม่ทำให้เขาได้เปรียบกว่าคนอื่นนะฮะเพราะเราก็รักษาเข้าเข้าสู่สภาพปกติ
คือเบลรู้สึกผิดกับร่างกายค่ะแล้วก็รู้สึกผิดกับจิตใจเพราะว่าเบลสู้มาถึงขนาดนี้แล้วอะมันเราเหนื่อยแค่ไหนบทเรียนสอนทุกอย่างเบลจะไม่มีทางกลับไปเป็นแบบเดิมค่ะ
โอ๊ย ดูมจริงๆสวยนะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ว่าจะร้องไห้ก็ตามตอนมีถุงน้ำหนักชีวิตเก่าๆมาใส่ไว้กับตัวไม่ไหวเลยเนาะ
มันตอนนั้นรู้สึกว่าเจ็บหลังเจ็บไหล่คือ
เออ มันทั้งล่างแล้วอะ
มันถ่วงไปหมดเลยค่ะใช่
เออมันก็เลยหนัก
ใช่ค่ะ
แต่คุณก็ลดมันมาได้สิบกว่ากิโลอะ
ค่ะ
คุณมีอะไรอยากจะให้กำลังใจไหมคนที่เขาอยากจะลดน้ำหนักอยู่คนที่อ้วนอยู่หรือแม้กระทั่งพี่คุณก็ตามเนี่ย
คือ สำหรับคนทางบ้านนะคะ คือการลดน้ำหนักเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าแค่ใจที่เด็ดเดี่ยวแค่นั้นทำได้แน่ๆค่ะ
และเธอก็ทำได้ค่ะ เจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาเบลเยียมทำได้สิบกว่ากิโลเลยทีเดียวและวันนี้การเต้นของเขากรรมการคะเป็นยังไงกันบ้างพี่ตุ้ยคะ
คือผมชอบเพลงแขกอยู่แล้วด้วย
เหรอ
แล้วผมก็พอพอผมรู้ว่าเขาธีมเขาคืออินเดียเนี่ยผมจะรอดูมากว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันเหมาะกับผู้ชายหัวงูอย่างคุณไง เวลาเพลงขึ้นนี่งูขึ้นเลยไหม
ผมแค่ ผมแค่งูเขียวหางไหมไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ฮะ คือ การเต้นของของเบลเยียมเนี่ยไม่ว่าจะยืดแขนออกอะไรออกดูแรงกว่าโปอีกอะนะฮะแล้วเต้นชัด
อ๋อ
แล้วก็สวยอะวันนี้วันนี้ดูสวยแล้วผมชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยอินเดียก็ก็คือ คือเก็บรายละเอียดทุกอย่างก็โอเคครับวันนี้ชอบครับ
ขอบคุณค่ะ และหญิงเป็นไงคะ
จริงๆเป็นแนวที่หญิงชอบอยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้คนอื่นเห็นหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเต้นอยู่บนไดไอซ์ตลอดเวลาเหมือนชีแบบว่ามากับพลังมากับ
อ๋อ
เสน่ห์ของความเป็นอินเดียขาดนิดเดียวเรื่องของสายตาบางทีการเต้นอินเดียตาสำคัญมากแต่โดยรวมความแข็งแรงอย่างที่บอกแข็งแรงมากจริงๆสำหรับวิทนี้ก็ชอบมากค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เป็นไงอะพี่เอกกี้เต้นไหมอะเมื่อกี้
คือคือเขาเป็นคนที่มีพลัง เหลือแบบเหลือล้นมากเลยนะ เวทีนี้ไม่พอสำหรับเขานะ เขาน่าจะไปเต้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีเลย คือเขาพลังเยอะมากแล้วเขาไม่มีเหนื่อยเลยเห็นไหมตอนที่เสร็จแล้วพูดปุ๊บ ไม่มีแบบ ไม่มีเลย เก่งมาก
อันนี้ด้วยความส่วนตัวและรักใคร่เพื่อนกันนะ อย่าทำท่าแฮ่ๆอย่างนั้นออกทีวี ทุเรศทุเรศ น่าเกลียดมากเอกกี้ <laughs> ให้กรรมการเขียนก่อนว่าจะให้คะแนนเบลเยียมเท่าไหร่ลงบนกระดาษนะคะอ่ะไปดูกันว่าลงเท่าไหร่เชิญค่ะ เบลเยียมนะคะ น้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักปัจจุบันคือ น้ำหนักที่ลงไปค่ะคือ ศูนย์จุดเก้า กิโลคิดเป็น หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นหมายถึงว่า คะแนนจากการเต้นเท่าไหร่ เธอจะบวกไปอีก หนึ่งจุดสองแปด คะแนนนั่นเองนะคะ